ไว้หนาแน่น บนประตูนั้นมีตัวอักษรสีแดงเลือดเขียนไว้ว่า อย่าเปิด มันอยู่ข้างใน ขณะที่พวกเขากำลังมองหาทางออก จู่ๆเสียงกระซิบแหบพร่าก็ดังขึ้น พวกเธอ มาช้าไป ก้องหันขวับไปมอง ครูสมชายที่นั่งนิ่งมาตลอด ตอนนี้ศพของเขาขยับแล้ว ร่างแห้งเหี่ยวของเขาค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตากลวงโบ น้ำตาสีดำไหลลงมาตามแก้ม ครู ครูสมชาย นัดอุทาน พวกเธอต้องออกไป ก่อนที่มันจะตื่นขึ้นมา ครูสมชายพยายามพูด แต่เสียงของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ใคร มันคืออะไร ฝ้ายถาม ก่อนที่ครูสมชายจะตอบ ประตูไม้ที่ถูกโซ่ล็อกไว้ เริ่มสั่นเองออกไป ครูสมชายแหกปากตะโกน